ห้า อาวุธปืนทางทหารที่แพงที่สุดในโลก หนึ่ง FN Scar H Scar L ราคาประมาณ สามพัน ถึง สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์ต่อกระบอก FN Scar ไม่ใช่แค่ปืน แต่มันคือระบบอาวุธของหน่วยรบพิเศษ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเอาชีวิตรอดในสนามรบจริง สอง เอช เค สี่หนึ่งหก เอช เค สี่หนึ่งเจ็ด ราคาประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน ดอลลาร์ต่อกระบอก เอช เค สี่หนึ่งหก คือคำตอบของคำว่า ความแม่นยำ ความทนทาน และมาตรฐานเยอรมันในสนามรบ สาม Accuracy International เอ เอ็กซ์ เอ็ม ซี ราคาประมาณ ห้าพัน ถึง เก้าพัน ดอลลาร์ต่อกระบอก หนึ่ง นัด หนึ่ง ภารกิจ Accuracy International คือศิลปะของความแม่นยำในสนามรบ สี่ Barrett เอ็ม แปดสิบสอง เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด ราคาประมาณ แปดพัน ถึง หมื่นสองพัน ดอลลาร์ต่อกระบอก Barrett ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความเงียบ แต่มาเพื่อพลังหยุดยั้งในระยะไกล และ ห้า CheyTac เอ็ม สองศูนย์ศูนย์ Intervention ราคาประมาณ หมื่น ถึง หมื่นสองพัน ดอลลาร์ต่อกระบอก นี่คือขีดสุดของระยะยิง CheyTac คืออาวุธที่ท้าทายขอบเขตของมนุษย์